ใส่บ่ได้เด้อครับนี่ หมอลำสิ่งวงใดอยากซื้อต่อทักมาเลยครับเด้อ ค่าหนามันหน่อยนะครับเพราะว่าผมติดไฟหลาย ไฟมันเยอะนะครับไฟบีมข้างหน้ามันหลายโตมันเลย บ่ได้ใส่ มีกำลังใจให้นะพ่อจ๋าขอบคุณครับ หัวหน้ามาแล้วหัวหน้าวงมาแล้ว เอาวางในหัวหน้า <laughs> เปะบ่
แต่จ้างอยู่บ่เปลี่ยนเงินเลย โอ้แต่เปลี่ยนเงินปีบมาเลย ไม่ขอขอเขาบ่ได้ให้
อ่ะ
แม่ปอยแม่พลอยแม่ปุ้มแม่ติ้ว
โอ้ขอบคุณแม่พลอยแม่ปุ้มแม่อะไรบ้าง
แม่ติว
แม่ปุ๋มแม่ปุ้มแม่ติ๋วกทมนะครับสำหรับ
แม่ติ๋ว สปอนเซอร์
สปอนเซอร์มาให้น้องๆนะครับ
ซ้อมใหญ่
มาให้น้องๆสอบใหญ่ครับ เฮีย มันคือว่าล่องเหรียญหมื่นหันขึ้นมาเยอะเจือนมึง <laughs> ฮะนอนกวนตาตาจะได้เงี้ยเลย ขอให้พ่อจ๋าประสบความสำเร็จ งานเข้ามาเยอะๆโด่งดังทั่วไป ขอบคุณครับ เฮ้ยมีที่ตั้งมาเว้ย สถานที่มีหม่องตั้ง
ว่าถ้ารู้สิว่าข่อยลงที่ว่าการ
ที่ว่าการใส่
ที่ว่าการบ้านข่อยอ่ะ
<laughs> อีหลีสิ
โอ้ย
เอาเฮียนมาอยู่ไกลหันบ่
นี่หลายเงี้ยข่อย
อย่าว่า
แต่บ้านมันไก่ให้ไก่บ้านแม่นิดหน่อย เขาไปเกียรไว้แล้วไล่กลัวมันสิลง พอดีเลย ยาวจังเม็ด
เอ่อร่วมๆนี่ก็สิบ่ยี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เมตรบ่แพ้ ร่วมกับดังล่างค่ะแล้วก็รถแต่ว่าบ่รวมรถบ่รวมรถลำโพง รวมรวมรถลำโพงก็สิประมาณสามสิบสี่เมตร สิบห้าเมตร เวทีสิมันยี่สิบสี่แม่นบ่บวกกับรถรถไม่รู้มันค่าละจังเมตรค่าละหกเมตรบ่ ฟังละหกเมตรบ่ ลำโพง สถานที่ลำโพง
รูปเจ้าขึ้นมาเนี่ย
เอาบ่ลูกขึ้นตัวเนาะ
รูปไหนรูปใช้ชุดปริญญาก็ไม่นกวะ
กูบ่มีปริญญาคือเรา เป็นสมาไซมา ไอ้เมื่อใดข่อยว่างข่อยสิไปส้มปีกเจ้าคืนหาด <laughs> ส้มปีกแม่มึงติกูว่าท่านเฒ่าซะดอก ขอบคุณแฟนคลับเสียงอีสานนะครับที่ เอ่อคอมเมนต์นะของแม่นกนะครับคอมเมนต์อ่าพี่ๆแฟนคลับ ที่เพิ่นมักเวทีแบบนี้ล่ะเพิ่นก็เข้ามาชื่นชมครับว่าเฮ็ดฮอดเฮ็ดคือ ย้อนจะบ่ฮอดเลยครับนี่
คือกับต้นฉบับ พี่ท่งมัน
ฮะ
พี่ท่งอยู่ปะ
กูเสียบ่ท่านบ่แพ้
ท่งอยู่ไฟแรงนี่
กูมีธงอยู่อยู่แต่ว่ากูบ่รู้ว่าเสียแต่เสียบแซงใดไหมทางเหรอพี่น้องเอ้ยอัน จอ แอล อี ดี ป้ายฟงป้ายไฟนะครับตะกี้มาล่ำเพิ่นเลยจังซี่ล่ะป้าย ผ่ากากเพชรนี่ถือว่างามแล้วดิตะกี้
มันจะไฟแจ้งนะ
หมอลำหมอลำลำมูกับเบิ้งแบบนั้นอันนี้หมอลำซิ่งกับเบิ้งแบบนี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นว่าเฮ็ดง่ายๆนี่มันสังกะสีนะนี่
มันจ้างมันเลยที่มันรับสิ่งอะไรวะ
ได้เพราะเด็กน้อยจัด blocking มื้อนี่ แม่น ตื่นตาตื่นใจ <laughs> เห็นบ่ ตื่นตาตื่นใจให้ตื่นตอนตื่นทวงเอาดีๆ